ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหมอยะชัดเจนเจ้าของเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ผมก็มาเยี่ยมที่ป่าเด็ง เพื่อที่จะดูแล้วก็ปิดจ็อบงาน ของปี 2566 นะครับวันนี้เดือนธันวา วันที่26ธันวานะครับ ก็ก่อนที่จะปิดปีใหม่ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมก็แวะมาดูก่อนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขเยอะๆนะครับเรื่องราวที่ผ่านมาจากปีเก่า 2566 ก็ลืมมันไป นะครับ จำไว้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ อดีตไม่ได้เกิดประโยชน์เพียงแต่อดีตมีไว้สอนนะ แล้วก็เดินหน้าต่อในปีหน้านะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆนะครับปังๆกันทุกคนนะครับ สำหรับดอกทาง ป่าเด็งนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนพี่จิ๋มสวนทองสุขนะครับ ซึ่งอยู่ในดูแลการจัดการของน้องก้อยวิวิภาลือประเสริฐนะครับเจ้าของสวนลือประเสริฐนะครับ ของพี่จิ๋มแปลงนี้ มีทุเรียนอยู่กี่ต้นนะครับแล้วก็ ดอกรุ่นนี้ถือว่าเป็นดอกรุ่นแรก นะครับเป็นดอกทวาย เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับพี่จิ๋มเจ้าของสวนนะครับ ครับ สวัสดีครับอำลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
นะครับนี่พี่จิ๋มนี่น้องก้อย น้องก้อยช่วงหลังนี้หน้าตาจะไม่ค่อยสดชื่นหน้ามูทู่ตลอดเลยไม่รู้เป็นไร <laughs> พี่จิ๋มแปลงนี้มีกี่ต้นครับ
ชุดนี้มี30ต้น
30 ต้นเนาะ
แต่ก็ออกดอกประมาณ เกือบ 20 ต้นที่ออกดอก
ออกไปแล้ว ครับอย่างต้นนี้
มะเขือพวง อันนี้เขาเรียกอะไรมะเขือพวงอะไร
มะเขือพวง
มะเขือพวงเล็ก
มะเขือพวงเล็กนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยมันป่วย
มันป่วยต้นนี้ป่วยไม่ได้ทำมัน
ครับก็ ไม่ได้ทำเนาะ
ไม่ได้ทำ
นี่ให้ดู ถ้าสภาพต้นป่วยอย่างนี้นะครับก็พี่จิ๋มจะให้พัก นะ
ให้พักก่อน
ให้พักก่อน ไว้ปีหน้านะครับ30ก็เอามาสัก20 สัก20 ต้นเนาะที่เราเว้นไว้นะครับพี่ เป็นรุ่นมะเขือพวง โดยทั่วไปของป่าเดงอ่ะก้อยมันออกหรือยัง
ไม่ค่ะ จาก 100% ให้ 10% ค่ะ
100% ให้ 10% เนาะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ดอกมะเขือพวงรุ่นนี้พี่จิ๋มมันจะเป็นดอกที่ กลุ่มทุเรียนทำสารของภาคตะวันออก นะครับนั้นตอนนี้ทุเรียนปีภาคตะวันออกก็ ต้องบอกว่าออกมาแล้วสัก 40-50% นะครับยังไม่ออกสัก 50-60% นะครับ ก็ถือว่า ออกมาเร็วเนาะ ถ้า 10% ของพื้นที่เนี่ย การขาย คนนิยมกินป่าเด็งป่าละอูนี่ ของพอไหม
ยิ้มเลยค่ะ
ของยิ้ม
เจ้าของยิ้มเลยค่ะ
เจ้าของก็คือของไม่พอรับประทานกันอยู่แล้วเนาะ
บอกว่าถ้าเป็นรุ่นแรกอ่ะมันก็อยู่ที่ราคาดี
ครับ
แล้วก็คนก็นิยมเข้าแม่ค้าเข้ามาดีเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องการขายจ้ะ
ครับ นะครับก็ถือว่าเป็นการกระจายเนาะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ป่าเด็งป่าละอูเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทำทุเรียนพรีเมียมขายคนกิน
ขายคนกิน
ใช่ไหมก็โอเค
ใช่ค่ะ
นะเราก็ ตอนนี้มีกี่สวนที่ก็ดูแลอยู่เป็น
ทั้งหมด
เริ่มมีดอกแล้วเนี่ย
5สวนค่ะ
5 สวนมีสวน
สวน
ทองสุกของพี่จิ๋ม
ค่ะสวนทองสุข สวน ทองมี
ทองมีขอ
ของวัน
พี่วัน
งพี่วัน
วัน
แล้วก็สวนพี่อืออื้อหือ
สวนอื้อของพี่อือ
ค่ะ แล้วก็สวนพี่หลัง
สวนพี่หลังนี้ยังไม่มีชื่อสวน
ค่ะยังไม่มีเจอ
ครับต่อไปคงจะใช้ชื่อว่าสวนทองนาคล่ะ
แล้วก็
ทอง
ทองนาค
ทองนาค หรือนาคทอง
ค่ะ แล้วก็มีสวน
และ
แม่เนื้อทอง
แม่เนื้อทอง
แม่เนื้อทองของพี่ตานะครับก็มีทั้งหมด5สวนที่อยู่ในกระบวนการจัดการเนาะ
ของพี่ตา ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ ที่เป็นมะเขือพวงก็จะมีของพี่จิ๋ม
ของพี่จิ๋ม
ที่เหลือก็ยังเป็น
เป็นไข่ปลา
ไข่ป่านะครับก็เดี๋ยว ก็พาชมสวนใช่ไหมพี่
จ้ะ
เดี๋ยวพี่จิ๋มก็จะได้พาชมสวนเนาะว่าในสมาชิกอีก4สวนในระยะไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าเรามีแน่นอนตอนนี้นะครับสำหรับคนที่พิสมัยทุเรียน หรือหลงไหลในรสชาติของทุเรียนป่าละอูป่าเด็ง เรามีแล้ว20ต้นนะครับ <laughs> ก็สัก2 ตันได้ไหมพี่
น่าจะได้เพราะปีที่แล้วมันได้อยู่ที่2.5 ตัน
2 ใน 5ก็มีประมาณสัก3 ตันนะฮะ
เอา3 ตันเลยละ
ไม่ได้เยอะ นะก็ประมาณสัก 3 ตัน
ปีนี้มีมูซันคิงให้ทานด้วยนะ
อ๋อแล้วก็มีมูซังคิงที่พยายามข่มขืนมาใช่ไหม <laughs> โอ้ยากจริงๆเนาะพี่นะ
ยากจริงโอ้พยายามทำ
โอ้ มีอะไรฝากถึงคนทำมูซังคิงไหม
โอ้ต้องใส่ใจจริงๆเลย
ครับต้องใส่ใจแล้วก็ปีแรกเนี่ยต้อง ข่มขืนให้ได้ก่อนเนาะพอปีที่2มันก็จะออกง่ายขึ้น
แล้วปีแรกมา ต้นละช่อสองช่อก็ยังดีพอปีสองก็จะมาดี
ครับโอเคครับนั้นเดี๋ยวก่อนเข้าสู่บรรยากาศการดูสวนของพี่จิ๋มเนาะ ก็ติดตามได้ในเพจของ
สวนป่าพยอม
สวนป่าพยอมนะครับวันนี้ผม ทั้ง3คนนะครับมีน้องก้อย วิภาหรือประเสริฐจากสวนป่าพยอม มีพี่จิ๋ม
แม่นะเธอเอ้ย
สวนทองสุขนะครับ แล้วก็ผมหมอยะชัดเจนนะครับ ก็ขอ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ขอให้สมาชิกทุกท่าน มีความสุขร่ำรวย ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ